สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ไม่ธรรมดาเปิดสามนักแสดงดัง ชะตาลิขิตพบรักกับสุลต่าน ชีวิตพลิกตกถังข้าวสาร มาทำความรู้จักสามนักแสดงสาวมาเลเซีย ที่ชะตาชีวิตพลิกผันมาพบรักกับสุลต่านจนได้เข้าพิธีวิวาห์แม้บางคู่จะหย่าร้างกันเป็นที่เรียบร้อย แต่ครั้งหนึ่งเธอและเขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนรักกันเช่นเดียวกับเธอทั้งสามคนแม้จะไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์แต่ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของราชวงศ์มาเลเซีย ได้สมรสกับสุลต่าน ทั้งนี้พวกเธอยังพ่วงตำแหน่งนักแสดงและนางแบบอีกด้วย จูเรนา โซเฟีย อีแวน นักแสดงและพิธีกรรายการโทรทัศน์ชื่อดังของประเทศมาเลเซีย เธอสมรสกับเต็งกูชา ลิพุดดิน ชาเต็งกูสุไลมาชา แห่งรัฐสลังงอเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พิธีแต่งงานของเธอและสามีถูกจัดขึ้นริมทะเลในบรรยากาศสุดโรแมนติกที่ทะเลอันดามันในลังกาวี ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกสาวหนึ่งคน แม้เธอจะทำงานหนักแต่ก็สามารถแบ่งเวลาให้กับสามีและลูกสาวตัวน้อยของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้เธอยังทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องประดับแบรนด์ จี แวน Jewelry รวมทั้งยังเป็นทูตการท่องเที่ยวให้กับรัฐสลังงออีกด้วยค่ะอามิเลีย ทริปุระ แอนเดอร์สัน ลูกครึ่งชาวมาเลเซียอินเดีย สกอตติช เธอเป็นนักแสดงและนางแบบสาววัย ยี่สิบห้า ปีที่คร่ำหวอดในวงการมาเลเป็นอย่างมาก ทั้งนี้เธอยังเป็นผู้จัดรายการโทรทัศน์อีกด้วย ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อามิเลียในวัย ยี่สิบ ปีได้สมรสกับ ทันกูดาโต ฮาเรนาลาชีต ภูทาทันกู อานา แต่ไม่นานนักทั้งคู่ก็ได้หย่าร้างกันหลังจากแต่งงานได้เพียง สาม ปีจูเรีย อาลิส อดีตนักแสดงหญิงชาวมาเลเซียอังกฤษ เธอเป็นพระชายาคนที่สองของสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลลายังดี เปอร์ตวนอากง แห่งมาเลเซีย จูเรียมีทายาทด้วยกันสามคน หนึ่งในนั้นคือเต็งกูอินมาน อัฟฟาน แห่งรัฐปะหัง เจ้าหญิงผู้เลอโฉมยุคมิลเลนเนียน ช่วงทศวรรษปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จูเรียประสบความสำเร็จในอาชีพนักแสดงเป็นอย่างมาก ผลงานอันที่เลื่องชื่อของเธอทำให้กลายเป็นที่รู้จักในทั้งมาเลเซียและยุโรป คือภาพยนตร์ อิซาเบลล่าและมิราอินโดลา ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจากแพรวและแหล่งข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ